ครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีถ่ายรูปพระเครื่องนะครับสำหรับคนที่จะถ่ายรูปพระเครื่องแล้วส่งมาให้ผมช่วยดูให้นะครับผม ยังไงก็รบกวนนะฮะทำตามวิธีผมบอกนะครับผมมันจะช่วยให้ผมดูพระให้คุณง่ายขึ้นนะครับ นะฮะไม่ต้องทักไปขอรูปกันบ่อยๆนะครับผมโอเคนะครับท่านกดเข้าไปที่กล้องนะครับกดเข้าไปที่กล้องแบบนี้นะครับนะกดไปที่กล้องนะครับผม กดเข้าไปที่กล้องปุ๊บนะครับ มันจะมีเลขหนึ่งเห็นไหมกดเข้าไปที่กล้องเนี่ยครับมันจะมีเลขหนึ่งนะครับให้พี่กดเลขกดให้มันเป็นคูณ2นะครับ คูณ2แล้วก็เอาพระเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ พระเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ พระจ่อแบบให้โฟกัสเลยให้โฟกัสให้โฟกัสได้ดูชัดที่สุดนะครับก็ย่อถอยดูให้ชัดที่สุดนะครับ แล้วกดถ่ายแชะเข้าไป แล้วก็หมุนนะครับ แชะเข้าไป กดหลังอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ แชะเข้าไปนะครับ เนี่ยกดข้างนะครับแชะเข้าไป ถ้ามีท้ายต้องสำคัญต้องดูท้ายด้วยแล้วก็นะครับเนี่ยดูให้มันโฟกัสแล้วก็ ถ่ายกดแชะเข้าไปครับผม แล้วท่านก็จะมีรูปที่ชัดเจนนะฮะแล้วผมสามารถมาย่อดึงขยาย ดูสัดส่วนพระได้ชัดเจนนะครับเนี่ย มันทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วรูปพระที่ถ่ายมาก็จะสวยด้วยนะครับผมโอเคครับฝากไว้ครับสวัสดีครับ